สุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่แปดพระยาเวห์ทรงเกลียดชังเครื่องบูชาของคนอธรรมแต่ทรงปิติยินดีในคำอธิษฐานของคนชอบธรรมพูดง่ายๆก็คือว่าพระเจ้าไม่พอใจไม่ว่าการอธิษฐานการทำพิธีกรรมทางศาสนาหรือการถวายเครื่องบูชาอะไรก็ตามของคนที่ประพฤติชั่วร้ายแต่พระองค์ดีใจมากแล้วก็รับฟังคำอธิษฐานของคนที่ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมอย่างซื่อสัตย์อย่างยุติธรรมก็คือเมื่อมีคนหนึ่งเป็นคนขี้โกงหรือเป็นคนทำสิ่งชั่วร้ายเป็นคนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าแต่คนนี้มาโบสถ์ทุกอาทิตย์เลยมาโบสถ์ทุกอาทิตย์แล้วก็เข้าร่วมพิธีมหาสนิทร่วมกิจกรรมต่างๆของคริสตจักรพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าไม่พอใจในสิ่งที่เขาทำประมาณว่าโอ้ไม่น่ามาร่วมพิธีเลยไม่น่าจะทำอย่างนั้นเลยไม่น่าทำงั้นเลยหากเขาจงใจดำเนินชีวิตในทางอธรรมเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ดีพอแต่เพราะว่าใจของเขาเนี่ยไม่จริงใจต่อพระเจ้าในทางตรงกันข้ามอีกคนหนึ่งมีชีวิตที่ก็ธรรมดาธรรมดาก็มาโบสถ์แล้วก็ร่วมพิธีมหาสนิทร่วมกิจกรรมต่างๆก็เหมือนเหมือนกับคนทั่วๆไปเนี่ยแต่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจต่อพระเจ้าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยแม้มันจะเหมือนคนอื่นก็ตามแต่พระเจ้ายินดีแล้วก็ชื่นใจในสิ่งที่เขาทำนั้นวันนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากแค่ไหนแต่ขึ้นอยู่กับว่าท่าทีในใจของเราเนี่ยเป็นอย่างไรต่อพระเจ้าเราคงรักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าไอ้สิ่งที่เราทำมีคุณค่ามีความหมายแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตในทางชั่วร้ายดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระเจ้าสิ่งที่ทำนั้นน่ะมันไม่มีค่าในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกซึ่งพอเราพิจารณาดูเราก็เห็นว่าการถวายเครื่องบูชาไม่ว่าจะเป็นสัตวบูชาหรือธัญบูชาเป็นพวกพืชหรือสัตว์มาถวายแด่พระเจ้าเนี่ยมันก็ต้องจ่ายราคาใช่ไหมต้องไปเอาสัตว์มาสัตว์นั้นไปขายก็ได้นะเอาพืชต่างๆโอ้พืชเอาไปขายเอาไปกินเองก็ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่บางอย่างมันง่ายกว่านั้นการอธิษฐานอธิษฐานเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหมข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเออการกี่ครั้งก็เนี่ยก็ไม่เสียตังค์ดังนั้นดูเหมือนว่าการถวายสัตวบูชาเนี่ยมันน่าจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามากกว่าคนที่ถวายสัตวบูชาธัญบูชาแด่พระเจ้าเนี่ยก็น่าจะคาดหวังว่าเออพระเจ้าน่าจะเห็นคุณค่าเขานะคือว่าเขาทำเยอะกว่าที่ฐานอีกนะให้ถามก็แค่พูดพูดพูดใช่ไหมแต่ว่าเขาอุตส่าห์จ่ายตังค์ไปซื้อแกะซื้อแพะซื้ออะไรมาถวายแด่พระเจ้าใช่นะดังนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยน่าจะมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่แบบว่าไม่ค่อยจ่ายตังค์เท่าไหร่ในข้อนี้เนี่ยจงใจขยายความให้เห็นไงก็คือว่าโดยคำอธิษฐานที่แบบไม่ต้องจ่ายตังค์เนี่ยแต่ถ้าด้วยความยำเกรงพระเจ้าของคนเที่ยงธรรมของคนชอบธรรมคนที่ยำเกรงพระเจ้าก็มีค่ายิ่งในสายพระเนตรของพระเจ้าแต่ว่าเอาใหม่ถ้าคำอธิษฐานของคนอธรรมเนี่ยในพระคัมภีร์บอกก็เป็นที่รังเกียจพระเจ้าก็เกลียดชังสรุปแบบไม่จ่ายตังค์เนี่ยฝ่ายที่ชอบธรรมชนะเอาใหม่ถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งฝ่ายชอบธรรมแล้วก็คนชั่วร้ายเนี่ยมาถวายเครื่องบูชา ทีนี้แบบจ่ายตังค์ทั้งคู่ละมาถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าพระเจ้าก็ยังไม่พอใจอีกสำหรับคนอธรรมเพราะว่าโอ้เจ้าไม่ต้องถวายก็ได้เจ้ากลับใจใหม่ดีกว่าเราพอใจมากกว่าแต่แล้วถ้าคนชอบธรรมอย่างเราถวายเครื่องบูชาล่ะเครื่องบูชาในที่นี้อาจจะหมายถึงการรับใช้พระเจ้าการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าการนำคนมารู้จักกับพระเจ้าหรืออะไรก็แต่ทำเพื่อพระเจ้าเนี่ยแน่นอน มีค่ายิ่งในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะว่าขนาดอธิษฐานแบบไม่เสียตังค์ใช่ไหมพระเจ้าก็ยังยินดีเลยดังนั้นยิ่งเราทำแบบเสียตังค์ด้วยหรือว่าลงทุนบางอย่างเพื่อพระเจ้าด้วยนั่นก็มีค่ายิ่งดังนั้นสุภาษิตอันเนี้ยเขียนจงใจชี้ให้เห็นว่าต่อให้เสียตังค์พระเจ้าก็ไม่พอใจหากดำเนินชีวิตในทางอธรรมไม่กลับใจใหม่แต่ว่าแม้มันจะไม่เสียตังค์เลยก็ตามแค่อธิษฐานเนี่ยแต่ว่าทำด้วยจริงใจกับพระเจ้าก็มีค่ายิ่งก็โซโลมอนผูกไว้อย่างสวยงามงดงามให้เห็นภาพว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองดังนั้นหัวใจที่แท้จริงของการทำเพื่อพระเจ้าก็คือการดำเนินชีวิตสอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นหรืออยากให้เราทำไม่ว่าเราจะรับใช้พระเจ้ายิ่งใหญ่สักเพียงไรก็ตามแต่ว่าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าเราไม่ยำเกรงพระเจ้าการรับใช้นั้นไร้ค่าแม้เราจะทำสิ่งเล็กน้อยสักเพียงไรก็ตามแต่ทำด้วยเต็มใจด้วยหัวใจแด่พระเจ้านั่นก็มีค่ายิ่งในสายพระเนตรของพระองค์ซาอูลในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสองเขาถวายเครื่องบูชาแบบไม่ยำเกรงพระเจ้าพระเจ้ากำหนดว่าต้องให้ผู้รับใช้พระเจ้าถวายแกก็ไม่รอซามูเอลถวายเลยแล้วซามูเอลบอกซาอูลให้รู้ความจริงว่าพระเจ้าเนี่ยพอพระทัยการเชื่อฟังมากยิ่งกว่าเครื่องสัตวบูชาซาอูลไม่เชื่อฟังพระเจ้าดังนั้นการถวายของซาอูลนั่นก็ไร้ค่ามีอีกตัวอย่างหนึ่งคือพระเยซูยกตัวอย่างคนเก็บภาษีกับฟาริสีที่อธิษฐานในพระวิหารลูกาบทที่สิบแปดพระเยซูกล่าวชมเชยคนเก็บภาษีซึ่งเป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนขายชาติคือเป็นคนชั่วขายชาติทรยศพี่น้องต่างๆเนี่ยนะแต่ว่าเขาอธิษฐานด้วยจริงใจด้วยถ่อมใจออกจากใจจริงพระเยซูชื่นชมคำอธิษฐานเหล่านั้นมากกว่าคำอธิษฐานของนักศาสนาที่ทำตัวดีแสนดีแต่ว่าไม่ได้จริงใจกับพระเจ้าดังนั้นสำหรับคนที่ตั้งใจเดินในทางอธรรมไม่ว่าเขาจะทำสิ่งใดถวายแด่พระเจ้าหรือไม่ว่าเขาจะอธิษฐานอะไรต่อพระเจ้าสิ่งนั้นล้วนเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังในสายพระเนตรของพระเจ้าแต่สำหรับคนที่ตั้งใจเดินในทางแห่งความชอบธรรมทุกสิ่งที่เขาทำรวมทั้งคำอธิษฐานของเขาด้วยล้วนแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าชื่นใจและแน่นอนครับผลลัพธ์ของคนทั้งสองนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพระเจ้าไม่ฟังคำอธิษฐานของคนที่ไม่ยอมกลับใจแต่พระเจ้าฟังคำอธิษฐานของคนบาปนี่แหละที่สำนึกตัวกลับใจและจริงใจต่อพระองค์ให้เราดำเนินชีวิตจริงใจต่อพระเจ้าพระองค์พร้อมจะรับฟังคำอธิษฐานของเราเสมอ